สวัสดีครับ ผมกายจากทีมแอปพลิเคชันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อเจ้า Ui Series นะครับ ไม่ว่าจะเอา Device ต่างๆ เราเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกับเจ้า UI นะครับ มาดูกันว่ามันมีกี่ช่องทางนะครับ เจ้า UI เนี่ยมันมีวิธีการเชื่อมต่อทั้งหมดนะครับ อยู่ สาม ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือช่องทาง Hotspot ครับ Hotspot คืออะไร Hotspot ก็คือการที่เราโทรศัพท์มือถือหรือว่า device ต่างๆนะครับ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อตรงๆกับเจ้าตัว UI เลย เพราะว่าเจ้าตัว UI เนี่ย built in เสา Wi-Fi ตรงนี้มาให้แล้วนะครับทำให้เราสามารถเชื่อมต่อตรงๆได้เลยนะครับ ผ่านระบบ Wireless นะครับ ช่องทางที่สองนะครับ ช่องทางที่สองก็คือเราจะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ การที่เราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เนี่ยเราต้องมีเราเตอร์ก่อน และจะให้เราเตอร์เนี่ยไปเชื่อมต่อกับเจ้า UI เนี่ยด้วยสัญญาณ Wireless นะครับ ก็คือเวลาเราเข้าใช้งานโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ เราต่อเข้ากับตัวเราเตอร์ และตัวเราเตอร์เนี่ยก็จะจับกับตัว UI ผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ หรือ Wireless นั่นเองนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อแบบ LAN นะครับ แบบ LAN ก็คือเรามีเราเตอร์ใช่ไหมครับ ใช้สาย LAN หนึ่งเส้น เสียบที่เราเตอร์ แล้วก็เสียบที่ตัว UI นะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อตรงๆ จากเราเตอร์ไปสู่มิกเซอร์นะครับ ด้วยสาย LAN เส้นเดียวนะครับ หรือว่าถ้าเราจะใช้สาย LAN เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กของเรานะครับ เข้าตรงกับมิกเซอร์ก็ได้เลยนะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบ LAN นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับ ว่าเราจะ setup ตั้งค่ายังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูคอมพิวเตอร์กันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้าไป setup แบบ Hotspot ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคย setup ค่าต่างๆก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิด Wi-Fi ที่เครื่องของเรานะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Soundcraft UI อ่าไม่ว่าจะเป็น UI สิบสอง UI สิบหก หรือว่า UI ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับ ก็เข้าให้ตรงตามเครื่องที่ท่านมีนะครับ อันนี้ของผมเป็น Soundcraft Ui Series นะครับ ผมก็กด Connect นะครับ ครั้งแรกเนี่ยที่เข้าไปก็ยังไม่มี Password นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่าต่างๆนะครับ อ่ามันจะมีหน้าเว็บเบราว์เซอร์เด้งขึ้นมานะครับ บอกก่อนเลยว่าตัว UI เนี่ยมันทำงานบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น Google Safari Firefox หรือว่า ไอ อี ต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าหน้านี้มันไม่เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ ไอ พี ของมันนะครับ ไอ พี default จากโรงงานมาเนี่ย UI เขาจะให้ ไอ พี มาแล้วนะครับ เป็น ไอ พี สิบจุดสิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นการเข้าแบบ Hotspot นะครับ โอเค ก็จะมีหน้าตาให้เลือกนะครับ เป็นโทรศัพท์หรือว่าเป็นแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เป็นหน้าจอใหญ่ๆ ก็เลือกเป็นแท็บเล็ตเลยนะครับ โอเค พอกดเข้ามาก็จะเป็นหน้า Mixer นะครับ ตัวนี้ถ้าการที่เราจะไป Setup นะครับ ให้เรากดไปที่ Setting นะครับ พอกด Setting แล้วให้เข้าคำว่า Network นะครับ อ่านี้จะบอกสถานะว่าเราเปิดใช้งานอะไรอยู่บ้างนะครับ ตัวนี้ Hotspot นะครับ บอก Hotspot เราเปิดใช้งานอยู่นะครับ Wi-Fi ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ส่วน LAN เนี่ยเปิดใช้งานอยู่ ช่องทางของ LAN นะครับ ก็จะมี ไอ พี address มาให้แล้วเหมือนกันนะครับ จากโรงงานก็คือจะเป็น ไอ พี address สิบจุดสิบจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ อ่าสำหรับคนที่อยากเอาคอมพิวเตอร์มาต่อนะครับ address ก็จะเป็น address นี้นะครับ สิบจุดสิบจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดปุ่ม config นะครับ พอกดปุ่ม config แล้ว มันก็จะถามว่า username password ในการเข้าไป setup ใช้ username ไหนนะครับ ตัวนี้ default จากโรงงานเนี่ยจะเป็น username ที่ชื่อว่า admin นะครับ A D M I N นะครับ admin password ก็คือเหมือนกันนะครับ เป็น admin เหมือนกันนะครับ ตัวเล็กหมดเลยนะครับ A D M I N นะครับ ตัวนี้กด login เข้าไป พอ login แล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เลือก Setup ได้หลายอย่างนะครับ ก็จะมีเป็น Hotspot Wi-Fi LAN แล้วก็ Administrator แล้วก็ดูค่าสถานะ Network Status นะครับ อันนี้เราจะ Setup ที่ Hotspot ก่อนนะครับ ปึ๊บเข้ามาที่ Hotspot เนี่ย อย่างแรกเลย เราสังเกตก่อนว่ามัน enable หรือว่า disable อยู่นะครับ อันนี้มันต้อง enable อยู่เพราะว่าเราเราเข้ามาทางช่องทาง Hotspot นะครับ อย่างที่ สอง ก็คือ เอส เอส ไอ ดี อันนี้ก็เราสามารถตั้งชื่อ เอส เอส ไอ ดี ได้นะครับ ว่าจะให้ชื่ออะไรตั้งตามที่เรา ชอบหรือถนัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัว เอส เอส ไอ ดี Broadcast นี้ก็ต้อง enable ไว้นะครับ ถัดมา Wireless Domain ตรงนี้ก็คือให้เราเลือกประเทศนะครับ ให้เลือกเป็นประเทศไทยแลนด์นะครับ ถ้าเราอยู่ที่ประเทศไทยแลนด์ ปุ๊บ ทีนี้ก็จะมี Channel ให้เลือกนะครับ Channel Wi-Fi ว่า ช่องทางไหนที่ ใช้งานได้ดีที่สุดนะครับ เราก็ต้องไปสแกนหา ช่องทาง Wi-Fi ของเราในละแวกที่เราใช้งานนะครับ อันนี้ถ้าเป็นตัว ยู ไอ สิบหก ยู ไอ สิบสอง ก็จะมีแค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเป็น ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับ ก็จะมีทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์แล้วก็เป็นตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ก็เลือก Channel ของ Wi-Fi ได้นะครับ ถัดมา Security ตรงนี้เป็นในนี่นะครับ เป็นการตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ ตอนนี้มัน None อยู่ก็คือยังไม่มีรหัสผ่านนะครับ ถ้าเราจะตั้งรหัสผ่านก็กด ดับเบิลยู พี เอ ทู นะครับ ปึ๊บ พอกดไปเสร็จแล้วก็ให้ตั้งรหัสผ่านนะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือว่าตัวเลขก็ได้นะครับ อย่างน้อย แปด ตัวนะครับ โอเค พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ของ Hotspot ใช่ไหมครับ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Save แล้วก็อัปเดตนะครับ ปึ๊บ หลังจากที่เรากด save และอัปเดตแล้วเนี่ย ให้เราทำการปิดแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ ปิดไปประมาณ สิบ วินะครับ ให้เครื่องมันจดจำค่าที่เรา setup ไปนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งให้ไฟของ Wi-Fi มันหยุดนิ่งนะครับ โอเค หลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ อ่า มันก็จะหลุดไปนะครับ Wi-Fi ทีนี้ให้เราเข้ามาเชื่อมต่อใหม่นะครับ Soundcraft Ui Series นะครับ กด Connect นะครับ โอเค ก็จะเด้งหน้า อ่า จี ยู ไอ Graphic มานะครับ โอเค จากนั้นเราไปเซตค่า อ่า ของ Wi-Fi นะครับ ตอนนี้ผมมี Wi-Fi router มาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ วิธีการเปิดใช้งานก็คือให้เราไป enable นะครับ ตัวนี้ enable เปิดมัน แล้วก็ เอส เอส ไอ ดี ตัวนี้ก็คือเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราเตอร์ของเราเนี่ยมี เอส เอส ไอ ดี ชื่อว่าอะไร password อะไร แล้วก็ ไอ พี address อะไรนะครับ เราต้องรู้นะครับ อันนี้ผมรู้แล้วนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ต้องตรงตรงตามที่ตัวอักษรของเราเตอร์เลยนะครับ อ่า space bar ก็ต้องให้ตรงนะครับ โอเค password ก็ต้องตรงเหมือนกันนะครับ โอเค ส่วน address นะครับ address เนี่ยผมแนะนำให้เป็นใช้เป็นแบบ manual นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปใช้แบบ ดี เอช ซี พี เนี่ย ตัวเราเตอร์นะครับจะแจกจะแจก ไอ พี ให้ตัว Mixer เนี่ย อ่า พอเวลาครั้งถัดไปเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่า อ่า ไอ พี address ที่เราจะเข้ามา remote control เนี่ยเป็น ไอ พี อะไร เพราะฉะนั้นเราควรตั้งเป็น manual ไว้นะครับ แล้วก็เราจะได้จำจำ ไอ พี ได้ด้วยว่า ไอ พี ที่เราเซตไว้เนี่ยเป็นค่า ไอ พี อะไร เพื่อเข้าไป control ได้ถูกนะครับ อันนี้เราเตอร์ของผมเป็นวงแลน หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ผมก็ตั้งให้อยู่ในวงแลนเดียวกัน ตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าห้า แล้วกันนะครับ เป็นของ Wi-Fi Subnet Mask ก็คือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ตรงตามเราเตอร์ Gateway ก็คือเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ให้ตรงตามกับเราเตอร์นะครับ โอเค นี่ก็ทำเหมือนเดิม พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากด save แล้วก็อัปเดตอีกทีนะครับ หลังจากที่เรากด save และอัปเดตแล้วเนี่ย ให้เราทำการปิดแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ ปิดไปประมาณ สิบ วินะครับ ให้เครื่องมันจดจำค่าที่เรา setup ไปนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งให้ไฟของ Wi-Fi มันหยุดนิ่งนะครับ หลังจากเปิดขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย เราก็ต้องไปเข้า Hotspot เหมือนเดิมนะครับ โหมดถัดมาก็จะเป็น ช่องทาง แลน นะครับ ช่องทาง แลน เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็คือ default จะมาเป็น สิบจุดสิบจุดสองจุดหนึ่ง อยู่แล้วนะครับ ถ้าผมเอา โน้ตบุ๊กมาเสียบตรงๆกับเจ้า U เจ้าตัว ยู ไอ นะครับ ก็ไปตั้งค่า ไอ พี address ให้เป็น สิบจุดสิบจุดสอง จุดอะไรก็ได้นะครับ ให้ตรงกับวงแลนของตัวเครื่อง ยู ไอ นะครับ ก็คือให้ไปตั้งที่โน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมี Wi-Fi router อยู่ต่อสายแลนเข้ากับตัว ยู ไอ เรียบร้อยแล้ว ผมก็เพียงแค่มาตั้ง ไอ พี address ให้ตรงตามกับวงแลนของเราเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นวง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าสิบหก นะครับ อ่า ตัวนี้ห้ามห้ามตั้งให้ตรงกับตัว Wi-Fi นะครับ ไม่งั้น ไอ พี มันจะชนกันนะครับ ก็ Netmask ก็คือ สองห้าห้าสาม ครั้งนะครับ Gateway ก็คือตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ให้ตรงตามเราเตอร์นะครับ โอเค อันนี้ก็ พอ setup เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการ save อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดเครื่อง สิบ วิ เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา setup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าที่เรา setup ไปเนี่ย เข้าไปใช้งานตรงตรงตามที่เรา setup หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อผ่าน iPad ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปเปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาทั้ง Soundcraft Ui Series ที่เป็น Hotspot นะครับ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชัน Linksys ห้า จี นะครับ ที่ผม setup ไว้นะครับ ผมก็กดเข้าไป แล้วก็ใส่รหัสนะครับ โอเค หลังจากที่เชื่อมต่อตัวเราเตอร์ได้แล้วนะครับ ให้เราไปเข้าที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ อันนี้ผมเข้าเป็น Safari ก็ได้นะครับ Safari ก็จำ ไอ พี address ที่ setting ไปได้ไหมครับ อันนี้ผมตั้งไว้เป็น หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งจุดห้าห้า อันนี้จะเป็นเชื่อมต่อ แบบช่องทาง Wi-Fi นะครับ โอเค หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าห้า นะครับ อันนี้เป็นการเข้าใช้งานแบบช่องทาง Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็คือเราเตอร์ส่งสัญญาณ Wi-Fi ไปให้ตัว Mixer นะครับ อันนี้ โอเค ถ้าเราจะเข้าแบบ แลน นะครับ เมื่อสักครู่ผมตั้ง ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุด หนึ่งจุด ห้าหก นะครับ อันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ แลน นะครับ ก็อันนี้คือเป็นการเชื่อมต่อใช้สาย แลน ต่อกับมิกเซอร์นะครับ นี่ก็ เข้าเชื่อมต่อได้พร้อมกัน สาม รูปแบบเลยนะครับ โอเค สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการเชื่อมต่อเจ้าตัว ยู ไอ เนี่ยมีกี่วิธีนะครับ ก็ทั้งหมดมี สาม วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อแบบ Hotspot นะครับ Hotspot ก็คือการที่เราใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ของเครื่องนะครับ อันนี้เรียกว่า Hotspot นะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คืออ่าการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็คือการที่เรามีมือถือแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเชื่อมต่อเข้ากับตัวเราเตอร์ข้างนอกนะครับ แล้วก็ตัวเราเตอร์ข้างนอกเนี่ยเชื่อมต่อผ่านระบบ Wireless เข้ากับตัว Ui Mixer นะครับ เพื่ออะไร บางงานนะครับที่ต้องใช้สถานที่ไกลๆ ต้องเดินไป control นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้เราสามารถมีเราเตอร์เข้ามาช่วยให้เราไปได้ไกลขึ้นนะครับ control ได้ไกลขึ้นนะครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ยก็คือการเชื่อมต่อแบบ แลน นะครับ แบบ แลน ก็คือเราใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ของเราเตอร์ แต่ว่า ตัวเราเตอร์เนี่ยเชื่อมต่อกับตัวมิกเซอร์โดยใช้สาย แลน นะครับ ก็คือตัวนี้จะเพิ่มความเสถียรให้กับตัว Wi-Fi มากขึ้นนะครับ เราไม่ต้องใช้ระบบ Wi-Fi ทั้งหมด เราใช้สาย แลน นะครับ เพื่อเพื่อให้การที่เราใช้งาน control เนี่ยเสถียรแล้วก็ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับเราเตอร์นะครับก็จะมาช่วยให้เราทำงานได้มีความเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อได้ไกลมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าทุกๆท่านนะครับมีข้อสงสัยนะครับ ติดต่อได้ทางโซเชียลของ Mahajak หรือว่าติดต่อได้โดยตรงผ่านทีมแอปพลิเคชันของ Mahajak ได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ